ไปดูมติคณะรัฐมนตรีกันบ้างค่ะคุณผู้ชมวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีมติสำคัญก็คือเรื่องของการแต่งตั้งผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่ที่ประชุมมีมติแต่งตั้งคุณวิทัยรัตนากรให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อจะทดแทนตำแหน่งที่ว่างเนื่องจากว่าคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนรุพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันเดี๋ยวเขาจะครบวาระในวันที่30กันยายนนี้นะคะสำหรับคุณวิทัยเองจบปริญญาโท3ใบเลยค่ะมีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองกฎหมายธุรกิจและการเงินปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินซึ่งคุณพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็บอกว่าสามารถทำงานร่วมกันกับผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่ได้อย่างราบรื่นแน่นอนสื่อเองอาจจะไม่ทราบนะคะว่าท่านมีความใกล้ชิดกันหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาโดยตลอดส่วนการทำงานร่วมกันต่อจากนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะมีการพูดคุยกันเรื่องของนโยบายการเงินการคลังแล้วก็ทำงานต่อเนื่องกับผู้ว่าแบงค์ชาติคนเก่ามีเสียงคุณพิชัยพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะไปฟังค่ะ
ธนาคารประเทศไทยนี่เขาก็มีภารกิจมีหน้าที่อยู่แล้ว นะครับทำที่ผ่านมาเราก็ทำงานด้วยกันด้วยดี จริงๆก็ <coughs> จะสังเกตนะครับดูมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยทางคลังกับนโยบายเงินก็เริ่มค่อยๆจูนเข้าหากัน นะครับก็ทำงานร่วมกันใกล้ชิดมากขึ้น แล้วก็ผมยังยึดหลักนะครับว่าในเรื่อง ถ้าข้อมูลถึงกันเข้าใจปัญหาเหมือนกันร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจผลักดันเศรษฐกิจแล้วนโยบายการเงินอะไรที่เหมาะสมก็เป็นความอิสระ ที่ธนาคารประเทศไทยจะสามารถจะลองไปคิดดูว่าเป็นแบบใดครับ
วันนี้คุณพิชัยยังพูดอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะคะก็คือเรื่องการเจรจาภาษีกับทางสหรัฐด้วยท่านบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีข้อตกลงที่ได้บทสรุปกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ครับแต่ทางสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าหลังพ้นวันที่1สิงหาเนี่ยก็ยังเจรจากันได้ต่อเรื่อยๆครับ
ใช่ค่ะ